สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอยู่กับช่องเสี่ยต๋อง พาเพลิน หรือว่าเสี่ยต๋องชาแนลอีกตามเคยนะครับ มาดูวิธีการถอดประกอบเปลี่ยน ซิล ล้อนำไม่ใช่ล้อนำขอโทษ ไอ ขาแยกกรรไกร ขาแยกครับขาแยกกรรไกร ลืมจะพูดผิด มีทั้งหนังมีทั้งลำแคน เดี๋ยวครับช่างใหญ่ครับประจำอู่ครับช่างใหญ่ประจำอู่ ซ่อมได้ทุกอย่างครับ ซ่อมเป็นทุกอย่างไม่เป็นอย่างเดียวครับสีแตก <laughs> เป็นสีแตก นี่ครับเปลี่ยน บูทครับไม่ต้องเปลี่ยนลูกใหม่นะครับมีซิลขายอยู่ครับ เปลี่ยนซิลเปลี่ยน ทองเหลืองตัวนี้ได้นะครับ ก็มีสูตรนิดหน่อยไม่ยาก นี่พ่อมัน นี่ลูกมัน จับไปจับมาไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนครับงงไปหมดแล้วครับ ใส่ได้หรือเปล่าครบหรือเปล่า ลูกเดียวทำไมซิลมีเยอะ กำไรนะครับอ๋อมีการทาจาระบีด้วยครับ ทาจาระบีแต้มหน่อยนะครับ แจ๋ว ครับดูครับดูไว้ครับเป็นแนวทางนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะทำตามครับไม่ต้องไปเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ ถ้าเปลี่ยนลูกใหม่รูเลอตำแหน่งอาจจะไม่ตรงกัน นี่ครับ ชุดซ่อมมันมีนะครับที่ลาดบัวหลวงร้านเฮียเป็ดนะครับชุดซ่อม ช่างประจำอู่นะครับ ตัวนี้ใช้มาแล้วปี 58นะครับดูครับ ยักเลื่อยหลวมครับ เพื่อนๆหลวมก็ดูวิธีเปลี่ยน ได้นะครับ ใส่ซิลขั้นตอนใส่ซิลนะครับ เหมือนซิลกรุ๊ปเรานะครับซิลกรุ๊ปตัวเดินเรานะครับ ใส่ได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เราก็หยุดคลิปไว้ครับ เอา ค่อยๆเหมือนซิลกรุ๊ปแล้วครับ ค่อยๆไล่ไปครับ หรือว่ามันไม่ใช่ของมัน
ไหนอะ
โอ้มันเปื้อนมันเปื้อน
ใต้ ฟังพี่มันไหน
ฮะ ทางนี้หลวมเหรอ
เออฟังพี่หลง
ทางนี้ทำไมหลวมอ่ะ มึงเอาตัวใหญ่ใส่ใส่เอาใส่ทั้งปีดิ
เนี่ยครับเนาะ
ดันเข้าไปเลย
ติดขี้ดิน
ขูดขูดก่อนนะครับมีดินครับ เหมือนซินกรุ๊ปตัวเดินนะครับไม่มีอะไรมากครับนี่ครับ เปลี่ยนเพลาเพลใหม่ กายแยกกันไกลเราก็ซ่อมได้นะครับไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนลูกใหม่อย่างเดียว นี่เพิ่งจะเข้าบ้านเมื่อกี้ครับ ก็เลยรื้อครับ รื้อคันนู้นนะครับ
ติดอันนี้ ติดขี่
ติดรอยครับ สักครู่นะครับสักครู่ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแต่งสักครู่เข้าได้ครับ เคาะมันมีขี้ที่ว่าเป็นสนิมนะครับ บางทีฝั่งเนี้ยบางทีมันโดนน้ำนะครับเพราะว่าเนี่ยคือว่าน้ำเข้ามันจะเป็นแบบนี้ครับ ไอ้น้ำมันจะลงแบบนี้มันสนิมตรงไอ้มันก็เลยเป็นสนิมครับ มันเข้าข้างในไม่ได้แต่มันจะเกิดสนิมก็เลยต้องเคาะออกก่อนครับ ต่อครับต่อครับ เอาไหน ใส่เลยใส่ละ ตาจระบีนิดหน่อยครับ ยัดไปครับแท่นอัดแท่นกดนะ โอเคครับอันนี้เอามานี่ปากกา จบมา นี่ปากกาครับ นี่ครับ นี่ปากกาครับมันจะหมุนได้ประมาณนี้ครับ แน่นปึ๊ก วันนี้ก็มีงานที่วัดนะครับเดี๋ยวทำ ขายยักษ์กันไกลเสร็จเดี๋ยวไปดูหนังแข่งกันหน่อย วิธีการรื้อนะครับ นี่เพื่อนๆดูได้นะครับเป็นแนวทางได้นะครับ บางคนรู้แล้วก็ เลื่อนผ่านได้นะครับ ใส่ฟินกันน้ำมันไปหนึ่งตัวโอลิงครับโอลิง ข้างนู้นใส่แล้ว อัดเข้าไปเลย ง่ายครับประกอบง่าย เลยไหมนะ มันเด้งนะครับ ต้องอัด เอาออกมา เอาไปอัด ขึ้นทันอัดเหยียบหัวครับ ยัง ต้องหมุนอันนี้ อาบเลย เอาอันเล็กใส่ดิแล้วก็ใส่คลิปล็อก เนี่ย มันทำไมไม่เข้าตำแหน่งเดิมมัน เท่ากันไหม มันต้องเอาทางโค้งเลยนะหมุนทางโค้งเลยนะ พอ ก็เสร็จตัวนี้นะครับ ดูนะครับ เป็นแนวทางก็ใส่กิ๊บล็อกตัวนี้ก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับ ก็แค่นี้กันนะครับ ถ้าชอบก็ กดติดตามไว้ครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูครับ เป็นแนวทางครับ การซ่อมขาแยกกรรไกร เสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ